คัมภีร์แม่ทีมออนไลน์ อาชีพแม่ค้าออนไลน์ใครว่าไม่มั่นคงมีหลายๆคนนะคะวันนี้เนี่ยเวลาไปชวนคนมาขายสินค้าออนไลน์หรือเวลาไปแนะนำใครหรือไปบอกใครอาจจะมีคำพูดคำนี้กลับมาหาเราว่าเฮ้ยอาชีพออนไลน์มันเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคงสำหรับคนที่บอกว่าอาชีพออนไลน์ไม่มั่นคงพี่อยากจะถามว่ามีอาชีพไหนมั่นคง พนักงานธนาคารมั่นคงไหมคะ ได้ข่าวปลดตั้งแต่เยอะแยะมากมายตอนนี้เพราะอะไรเพราะเอาเทคโนโลยีมาแทน พนักงานบริษัทมั่นคงไหมบริษัทใหญ่ปลดพนักงานทุกวัน ทำโรงงานมั่นคงไหมคะ โรงงานปิดพนักงานตกงานพร้อมกันทีหนึ่งหลายๆพัน หรือหลายๆคนอาจจะมองว่าอาชีพราชการมั่นคงพี่หญิงอยากจะถามว่ามั่นคงยังไงหลายคนอาจจะคิดว่ามันมั่นคงพี่หญิงอย่าลืมนะคะว่าอาชีพนี้การเลื่อนขั้นการขึ้นเงินเดือนขึ้นอยู่กับคนอื่นงานที่คุณบอกว่ามั่นคงแต่การตัดสินใจขึ้นอยู่กับคนอื่น ลองคิดดูดีๆนะคะว่ามันมั่นคงจริงหรือเปล่า คุณทำงานดีแต่ไม่ถูกใจเจ้านาย ความมั่นคงของอาชีพนี้อยู่ที่ไหน อะไรก็ตามค่ะที่คุณไม่สามารถกำหนดได้ด้วยตัวของคุณเองคุณว่ามันยังคงมั่นคงอยู่ไหมความมั่นคงพี่หญิงว่ามันน่าจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณมีความรู้ถ้าวันนี้คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณมีทักษะในเรื่องของการขายคุณก็สามารถขายได้คุณมีทักษะในเรื่องของการไลฟ์ขายสินค้าคุณก็ขายดี สมมุติคุณอยู่แบรนด์ A ตอนนี้คุณอยากจะออกเพราะว่าคุณไม่ชอบเจ้าของแบรนด์คุณไม่ชอบแม่ทีมคุณก็ยังเอาทักษะในการไลฟ์ขายของนี้ของคุณไปขายแบรนด์อื่นได้จริงไหมคะ วันนี้สมมุติว่าคุณไปขายแบรนด์ B คุณไม่พอใจแม่ทีมหรือคุณอยากจะเปลี่ยนคุณก็ยังคงนำทักษะการไลฟ์นี้ไปขายแบรนด์ C หรือไปขายแบรนด์ไหนก็ได้ไม่ว่าอยู่ที่ไหนคุณก็ขายได้นี่แหละค่ะที่เรียกว่าความมั่นคงตัวจริงนี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าความมั่นคงบนลำแข้งของตัวเองด้วยความสามารถของคุณแล้ววันนี้นะคะใครที่ต้องการฝึกทักษะการไลฟ์เพื่อขายสินค้าเพิ่มยอดขายพี่หญิงมีคอร์สพูดไลฟ์เปลี่ยนมือใหม่ให้กลายเป็นมืออาชีพแบบเจอตัวรอบละ10คนทักมาคุยกับพี่หญิงเพื่อขอคำปรึกษาได้ที่ LINE @yingtalk หรือ Inbox เพจปากเป็นเอก by โค้ชหญิงนะคะพี่หญิงยินดีให้คำแนะนำแล้วคุณตัดสินใจเข้ามาเจอกับพี่หญิงนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ